จะก่อนจะออกแล้วแม่ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยเขาก็แบบพยายามที่จะช่วยแต่คือมันไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยมันก็ต้องออกแล้วก็กลับไปอยู่บ้าน
อืม อืม อีลุดมึงดูเอาไว้ ไม่ใช่เงินเดือนสามหมื่นอย่างมึงอ่ะเผลอแป๊บเดียวไปซื้อมอเตอร์ไซค์คันละแสนสองให้ผู้ชาย เขาหาเงินนี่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 ผู้ชายหาเงินให้กระเทยเลี้ยง จนในที่สุดบางครั้งผู้ชายก็ไปแอบนอกใจมีผู้หญิงจริงๆไหม
ก็
มัน
เป็นช่วงเวลาหนึ่งครับ
แรกๆเรา
อ่า
เป็นช่วงเวลาหนึ่งครับประมาณคบกันได้ประมาณปีสองปีครับ
อืม
ด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันมานานแบบเราก็เบื่อเลยครับเป็นด้วยความเบื่อ แล้วความเหงาด้วยเราเราก็อยากลองกับผู้หญิงบ้างแล้วก็แอบไปคุยกับผู้หญิง
เออ
ใช่ครับ
ในระหว่างที่คบกับกระเทยอยู่เรารู้สึกเบื่อกระเทย
ใช่ครับ
อยากจะไปลองกับผู้หญิงบ้าง
ใช่
ปรากฏว่า
ก็เขาจับได้
เขาจับได้แล้วเขาทำยังไง
เขาก็เขาก็ร้องไห้แล้วเขาก็ถามเราว่า เราดูแลไม่ดีตรงไหนเรา เขาเขารักเรามากขนาดไหนเราก็บอกว่าเราก็เข้าใจเราเราก็รับรู้ได้ว่าเราก็เข้าใจว่าเขารักเราแต่เนี่ย แต่เราก็ไม่มีข้อแก้ตัวครับเราก็ยอมรับความผิดของเรา
แล้วก็ไม่เอาอีกเลย
ใช่ครับ
แล้วก็มามีเมียเป็นกระเทยตลอดเลย
ใช่ครับ
จนในที่สุดเขาก็เปิดเพจครับ ผัวของตุ๊ดเพื่อเป็นศูนย์บรรเทาทุกข์ให้กับผู้ชายแท้ๆที่มีแฟนเป็นกระเทย มาปรับทุกข์แล้วก็ แลกเปลี่ยนกันเดี๋ยวพักกันสักครู่ในระหว่างพักโฆษณาคุณลองไปเปิดเพจดูก็ได้เพจผัวของตุ๊ด
ใช่ครับผม
ไปดูสิคุณจะได้รับรู้แล้วเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังกันต่อฮะ
สักครู่เดียวครับ
เจนนี่จะไม่ซวยถ้าเจนนี่ไม่ปากดี มดดำคชาภาหลุดปากซัดแรงเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เอาทิชชู่เช็ดเป้าผู้ชายแฉชัดๆรายได้ YouTube จากกรณีปมร้อนดราม่าที่เกิดขึ้นสำหรับกรณีของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้ออกมาโต้กับเพจ เฟซบุ๊ก เพจหนึ่ง โพสต์แฉว่าไม่แบ่งผลประโยชน์ให้นักร้องชายตามที่ตกลงกันไว้ โดยเจนนี่ระบุว่ามีการจ่ายเงินไปให้แล้วจำนวน หนึ่งหมื่น บาทก่อนถ่ายทำ เอ็ม วี ต่อมาพ่อของนักร้องชายได้โทรมาทวงถามส่วนแบ่งจากยอดวิวใน YouTube เจ็ดสิบ สามสิบ ทั้งที่ไม่ได้ตกลงกันไว้ แต่ตอนเพลงดังใหม่ๆได้โอนไปให้อีกจำนวน สองหมื่น บาท ปรากฏว่าทางนักร้องชายได้โอนเงินคืน เนื่องจากไม่สบายใจ ล่าสุดมดดำคชาภา ดีเจบุ๊กโกะ และแอมมี่มรกต ได้เล่าในรายการแฉ ซึ่งมดดำเปิดประเด็นแรงมากเลยว่า เจนนี่จะไม่สวยถ้าเจนนี่ไม่ปากดี ทั้งนี้ เอ็ม วี เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว มียอดทั้งหมด สามร้อยสี่สิบแปด ล้านวิว
อยากฝากถึงผู้ชายที่คิดว่าเพศตัวเองใหญ่ที่สุดนะครับผมว่าไม่ได้จริงเสมอไปอะครับผมว่ามันเท่าเทียมกันหมดนะครับมันก็ต้องให้สิทธิและเราต้องเคารพสิทธิกันนะครับผม ก็
ก็จะมาสัมภาษณ์